สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียม สีดำกระจกชาดำ ห้า มิลบานเลื่อนสลับค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นบ้านสร้าง เดิมทีตรงนี้เป็นวงกบไม้ ลูกค้าอยากติดตั้งแอร์แต่อยากได้ความเป็นส่วนตัวนิดนึงค่ะเพราะลูกค้าเขาอยากได้แบบอารมณ์แบบว่าเป็นหน้าต่างสีดำสีกระจกมืดๆนิดนึงเขาชอบอยู่แบบเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมสีดำกระจกชาดำบานเลื่อนสลับ เปิดไปสลับไปสลับมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เปิดได้ช่องใดช่องหนึ่งสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ กระจกเป็นสีชาดำนะคะ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลยค่ะ ถ้ากดขึ้นข้างบนจะเป็นสีแดงนี่คือเราล็อกแล้ว ล็อกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ลูกค้าท่านใดสงสัย งานวงกบหน้าต่าง งานไม้สามารถเปลี่ยนเป็นงานกระจกอลูมิเนียมแบบนี้ได้ยังไง เข้ามาดูร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมสีดำกระจกชาดำบานเลื่อนสลับ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ